ฟันธง100%หมดแล้ว
โอ้ หวัดดีพ่อเซียน
สวัสดีครับ
โอ้ งวดที่ผ่านมาพ่อเซียน
โอ้ยว่ามันจะออก05เนาะ
เออ
จะออก65
<laughs> โอ้เนาะเออ งวดที่ผ่านมา
งวดนี้
เออไอ้ว่างวดนี้ พ่อเซียนฝันบอกให้จังได
เฮ็ดเลขสูตรมามันฝันเกี่ยวกันกับงวดวันหนึงอ่ะล่ะ
โอ้ อ๋อครับ
ฝันว่าเขาเอารถคู่บต้ามาให้
โอ้ตัว
คู่โบต้าสองคัน
เออ
ตัวเดียว 95
อืม
เลขร่างในย่านออก93
เอาเป็นยังไงคือวางสั่นพ่อเซียน
เอ้า เขาแบกเสามาให้แล้วเขาเอาเสามาให้
เออ
เสาไปเขาใส่เขาไปถิ่มใส่ขี้ตมให้
เออ
ก็เลยว่าเลขต้องออก93ล่าง
อืม
เลข95ต้องออกบน คืองวดวันหนึ่งแหละมันออก
ครับ
65ข้างล่างมันยังออก63
เออ เป็นเลขฝันกับเลขสูตรมันตรงกันวะติ
ฝันกับเลขสูตรมันตรงกัน
อันฝันว่าจังไดพ่อเซียนครับว่ามันตรงกัน
เอาฝันว่าเขาเอารถคู่บต้ารถไถนาคู่บต้ามาให้สองคัน
โอ้
มันเคยออก95
เออ โอ้คันฝันนั้นลักษณะนี้มันที่ออก95วะติ
เออเคยฝันเจนหนึ่งแล้วมันออก95เขาเอารถคู่บต้ามาให้ตั้งหลายปีแล้ว
เออ
มานี่ เขาเอาเสามาถิ่มใส่ขี้ตมให้น้ำขี้ตมนี่ จ้าเลขออก93ข้างล่าง
โอ้ข้างบนนี่เป็น95ข้างล่างมัน93
เออ
อืม
เลขข้างล่างมันมาสามตัวเดียวนะ
โอ้เขาแบกเสามาติคือเขาไอ้จังไดมา
เขาแบกเสาเขามาถิ่มใส่ขี้ตมให้
เออ
เสาเงี้ย
เออ
เขาแบกมาให้เขามาถิ่มเอารถเจ้าว่าจันเอาจังไหนกันหรอก
เออ เออ
เลขล่างย่านมีสองตัวนะ
เออ
ย่านเลขล่างย่านมี95เอ้ย93กับ9เอ้ย73
93กับ73
เออ เลขบนน่ะคือยานมันออก995เพราะว่าเขารถไถมาสองคันเนาะ
โอ้สามตัวนี่เป็น995บ่
เออ
อืม
คันออกได้ก็คือออก995
จ้า เออขั้นสามตัวติ
เพราะว่าเลขออกกูเชียงรายบ่แม่นบ่
บ่แล้วเลขออกอยู่พุ่นนี้อยู่จังหวัดตราดพุ่นนี้
เออ เลขก่อนออกอยู่จังหวัดตราด
เออ เออมันออกอยู่ภาคตะวันออกพุ่นนี้
อ๋อ
เออ ย้ายไปออกพุ่น
อยู่บอกเขาลบกันหมดตัวนี่
เออ อืมแค่ว่าฝันคักเลยมันบ่พ่อเซียน
ไม่ยาก ฮะ
ฝันคักเลยบ่เห็นคักเลยบ่
ฝันโอ้ยเขาก็ เอามาให้ก็ข้างเห็นเอามาให้กูหลายขั้นเนี่ยสนอก
โอ้ โอ้ เอา
กูบ่ตาเคยนี่เคยเห็นมันขันฝันนี่นั่นที่มันเคยออก95นะ
เออเออ
ฝันชุดหนึ่งตะลุแล้วล่ะฝันตะอยู่หน้าเขาเอารถไถมาให้ แตกครึ่งหมดเนาะ
อืม โอ
วัน้มันออก 95มันออกข้างบนกับ95ข้างล่างกับ95เนาะ
เออ เออ เห็นว่างวดมันออกทั้งบนทั้งล่าง
เออวันนั้นมันออกข้างบนข้างล่าง
เออ
บอกยายซื้อมันยายถืออยู่ว่า
เออ
พอดี พอดีโทรไปไหวโทรมาขับรถโทรมาเนี่ยก็พูดแล้วอยู่หนองบัวพูดแล้ว
เออ ไปสุราษฎร์หนองบัวที่
อยู่วัดโดนแดดพูดแล้ว
เออ <laughs>
เพราะว่าที่ออกแต่งตัวกำลังที่ออก
เออ แต่ตั้งแต่ ได้เลขมานี่บ่ฝันอีหยังจักเที่ยเลยบ่
ฝันเมื่อคืนแรกหุ่น
โอ้ ว่าเลขได้มาแต่คืนแรกเลย
ฝันว่าเขา ขี่มอไซค์เนี่ย
เออ
ไปเลยมาฝันซ้ำเลาะบางอันวันที่26 27อันฝันซ้ำ
อืมเห็นว่าย้ำเลยตัวนี้ฟันธงเลยว่าเถอะ
มาฝันซ้ำอีก ฟันท่วง100%หมดแล้ว
โอ้ อืม
ขันพ่อไหวว่าโทรมาวันนี้กับบ่ได้โทรบ่ได้สัมภาษณ์กันแล้ว
โอ้จังหวะพอดีเนาะคือว่าแล่นมาฮอดกลางทางหาหม่องบ่เหมาะ
เพราะว่าผู้อื่น ฮะ
แล่นมาฮอดกลางทางแล้วก็เลยว่าคิดฮอดพ่อเซียนตัวนี้ซั่นดอก เออ
ไม่คันว่านั่นกับมืออื่นกับพ่อเรื่องมืออื่นมันโทรมากั้บบ่ได้รับเนี่ย
โอ เออ
เพราะว่ามืออื่นสิไป
เออ
จ้างหาเสียงซอยเขา
โอ้
เขาเรียกเอานายกอบต
โอ้เออ
สองมือสามมือหมดเลยไปนอนวัน
เออ เออ
ที่ 1ที่2หมดแล้วเขาจะไปย่างไงนี่
ปาดทั่วอืม เออเห็นว่าคันบ่ไปโทรมานี่บ่ว่างเลยว่าเถาะ อืม
โอ้ยบ่ได้รับพูดแล้ว
<laughs> จังหวะ
ไปพูดแล้ว
เออจังหวะทำงานพอดีเนาะ
ไป ย่างกันหาเสียงแล้วหมอก็ดีเยี่ยวกันอยู่พูดแล้ว
เออบ่ได้ยินโทรศัพท์แล้วว่าติ
บ่แล้วโทรศัพท์ไปบ้านตัว
เออ เออโอ้ คันย่างสั่นแล้วปุ๊บนี่โทรศัพท์เฝ้าบ้านทันที
เออ
อืม
ย่านฝนตกเนี่ย
เออแม่นอยู่ดอกอืมคันฝนตกฝนลงมาก็ลำบากคือว่าน่ะอืม เอา
จังไหนแล้ว
เออ
ก็ไปบ้านไปแล้ว
เออ
โทรมาอีกบ่เทียนก็บ่รับสายรับสายแล้ว
<laughs>
เฮ็ดจังไดล่ะ
เออมาเอาบรรยากาศ วิวสวยๆงาม
คนที่กำลังแต่งตัวกำลังที่ออกเนี่ย
ๆเออ อืม
นี่
มั่นใจคักมันว่าพ่อเซียนงวดนี่
ฝันว่าฝันค้ากะละฝันว่าเขาเอารถคูโบต้ารถไถนาเนี่ยมาให้
โอ้
ของกันเลยไปไถ
อืม
นั่นละเขามาให้สองท่านล้านไม่กูไม่ให้กูหลายแท้สูสนอก
โอ้เออ
มาเนี่ยเพราะนั่นแหละครับ เพราะฝัน ว่าเขาเอาเสามาถิ่มใส่น้ำขี้ตมนี่ละ
โอ้ เขามากิน
นี่มันมีอยู่สองตัวที่ออกได้ก็คือ เลขล่างเนี่ย
เออ
มันมี73กับ93แต่ตัวนี้คือ73ไอ้ 93ตัวรองมันคือ 73
โอ้ตัวเน้นๆเออ แต่ว่าเลขบ่
พอมันนี่ไอ้03ล่างมันมา
เออ
มันออก63มานี่
เออ
ข้างบนไอ้05มันก็ออกไอ้มันก็ออก65
เออ เออ
เฮ็ดได้มาเลยเพราะนั้นเนาะเลขเราเฮ็ดได้มา ข้างบนมา5เนาะ
เออ
ข้างล่างมา3มันก็
เออ
เข้า3ตัวเดียว
เออ
ข้างล่าง
เออ
ข้างบนมันก็เข้า5ตัวเดียว
เออ โอ้93กับ73นี่เน้นล่างเลยเนาะ อืม เออ
93กับ73เนี่ยเน้นล่าง
เออ
995คือเน้นบน
เออเพราะ
มันออกมั่วซั่วเพราะไว้เลข
เออ
หมดก่อนมันก็ออกหลักสิบอีหยังอ่ะ
อืมหลักสิบกับหกกันแล้ว
เออ หมด ล่างนั่นเลขล่างมันก็ออก63
อืม
งวดก่อน6นั่นมันก็ออก
เออ
50 52
เออมันออกสลับแบบนั้นมาดิ
มันสลับออกสลับ
เออ
ก็ว่างวดนั้นมันออก52กันเน้น2เนาะ
เออ
เน้น02นั่นอันนั้นมันก็ยังออก52ล่าง โอ้52บน50ล่าง ก็เน้น06อันเล่นอัน เน้น0ล่างเน้น0บนอันเน้นอัน2บน
เออ แต่ว่างวดนี้ได้ขนาดนี้แล้วฟันธงจักเปอร์เซ็นต์พ่อเซียน
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์หมดแล้ว
โอ้ฟันธงล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเนาะสามตัวบนหางเดียว
บ่ซื้อเลขมาหาหกงวดเลย
เออสามตัวบนหางเดียวสองตัวล่างมีตัว93กับตัว73คือตัวกันครับพี่ผม หนักๆคือ95สองตัว นะครับเนาะ995เม็ดเดียวครับพี่ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนหลายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ